ติดเชื้อ hiv อายุ 18
แล้วพอมาถึงปี 54 ปุ๊บอาการ
อาการออกค่ะ ปวดหัวมากเลยค่ะอยู่ห้อง ICU 3 คืนค่ะ สมองบวม ให้นอนพักพื้นก่อน แล้วก็ตรวจเลือดถ้าเป็นอย่างอื่นก็รักษาตามอาการค่ะ CD4 อยู่ที่ 200 กว่าค่ะ อาการเรื่องแรกก็ปวดท้องอะค่ะ ปวดท้องแล้วก็ฉี่มีเลือดปนออกนิดๆก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็เจอเป็นเนื้อร้าย ฉายแสง 25 ครั้ง คีโม 5 ครั้ง ใส่แร่ 4 เม็ด แต่ว่าร่างกายเราแย่ช่วงคีโม มีกำลังใจสู้ต่อค่ะ สู้เพื่อตัวเองค่ะ ติดเชื้อ hiv แล้วใช่ไหมคะ แล้วร่างกายมันไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นทำงานอยู่ ก็เจอก็เลยให้เพื่อนเข้าไลน์ให้ค่ะ ก็เลยสั่งทานดู พี่ก็เลยแนะนำให้ทาน 9 แคปซูล ทานอยู่ประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็ CD4 ขึ้นค่ะ จาก 200 ก็เป็น 300 ค่ะ
ทุกวันนี้ยังกินผลิตภัณฑ์ของ APCO อยู่ไหมครับ
กินอยู่ค่ะมะเร็งก็โอเค คุณหมอต้องนัดทุก 3 เดือนค่ะ ตรวจเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่เจอก้อนเนื้อแล้วนะ ถ้าไม่มีตอนนี้นะแม่แย่เลย มันเหมือนเกิดใหม่เลยค่ะ